ครับ ต่อไปมาดูการใช้งาน section page นะครับ Page ก็คือเพจแบบเดียวกันกับใน Facebook นะฮะ แต่เพจของของทาง guitar friends dot net เนี่ย เวลาเราโพสอะไรเราก็จะไม่ต้องเอ่อเราจะไม่ลดการมองเห็นนะครับ หรือกด reach อะไรอย่างเงี้ยจะไม่จะจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านมี follower หรือมี subscriber จำนวนมากนะครับ ก็เวลาโพสอะไรก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ ส่งให้ถึงทุกคน แล้วก็แต่ที่สำคัญก็คือ ท่านก็อย่าเรียกว่า อย่าสแปมอะไรครับ <laughs> เยอะนะฮะเดี๋ยวคนอื่นก็จะไม่ติดตามท่านจะโดนบล็อกนะครับ ฉะนั้น ในเพจเองเนี่ย มาดูดูรูปร่างหน้าตาของเพจก่อนนะครับ ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับโปรไฟล์นะฮะก็คือสามารถเปลี่ยน cover ได้นะครับ สามารถที่จะมีอวตารนะฮะก็คือโปรไฟล์ picture นะครับของของตัวเพจได้นี่ตัวอย่างก็คือเพจโปรเทนนะครับ สามารถกดถูกใจได้ นะครับ แก้ไขข้อมูลอะไรต่างๆได้ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นข้อมูลของสมาชิกที่กดไลค์ไว้นะครับ ทางด้านขวามี shout box shout box กล่องประกาศเนี่ยปกติจะอยู่หน้าแรกใช่ไหมครับ แต่ว่ากล่องประกาศเนี่ยจะมีอยู่ในเพจด้วยนะครับ ผู้ดูแลเพจผู้ก่อตั้งเป็นใครนะฮะก็จะมีได้หลายคนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น feed timeline ครับ feed timeline ก็สามารถ เขียนข้อความอะไรได้เหมือนทั่วๆไปนะครับ แต่ว่า โพสต์โพสต์ในนามเพจเนี่ยความคล้ายคล้ายคลึงกันกับกับ Facebook ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เป็นต้น สามารถที่จะแท็กใส่แฮชแท็กโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยฮะต่างๆ ได้เช่นเดียวกันครับ นะ เห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะโพสต์รูปพงรูปภาพอะไรได้นะ วิดีโอก็เช่นเดียวกันครับ วิดีโอเนี่ยสมมุติว่าเรา มีวิดีโอที่ ที่ถูกสร้างขึ้นนะฮะ จากที่ไหนที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่า เราไปเปิดบน YouTube นะ เราลองเอา
เราคงเห็นอยู่แล้วนะที่ผ่านไป รามหรือสัมผัสแบบต่างๆมีอยู่มากมายด้วยกันที่ช่วยทำให้
แบบนี้ แล้วเราก็จะ มาแชร์วิดีโอลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เขียนแคปชั่นนะครับ ตัวอย่างคอร์สอ่าอย่างนี้ สมมตินะครับ แล้วก็โพสต์ในนามเพจแล้วก็พอกด save ปุ๊บ วิดีโอก็จะดึง thumbnail นะครับข้อมูล แล้วก็ ต่างๆนะฮะของของของวิดีโอเนี้ยมาโดยอัตโนมัติ นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะ ตัวอย่างคอร์ส Songwriting แล้วก็จะมีคนมากดไลค์กดคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับได้แนบรูปโพสต์คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เช่นเดียวกันครับถ้าเราแบบไม่โอเคกับกับโพสต์นี้เราก็สามารถลบได้ แบบนี้ นะครับลบออกจากฟีดได้ทีนี้ เพจเนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้ข้อมูลอื่นๆทำอย่างอื่นได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ข้อมูลข้อมูลหลักของของเพจนะครับที่ตั้ง latitude longitude อะไรพวกนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของการ add page กับการแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ มีสมาชิกที่กดไลค์อยู่แล้วเท่าไหร่นะครับมีบล็อกที่เขียนอยู่แล้วกี่บล็อกนะครับมีคอร์สที่สร้างอยู่แล้วกี่คอร์สมีอีเวนท์ที่ตั้งนะครับบางครั้งเนี่ยเพจเนี่ยก็อาจจะมีอีเวนท์ที่จะตั้งขึ้นเองภายในอีเวนต์สำหรับสมาชิก นอกจากที่จะไปโพสต์ในในใน section ของกิจกรรมที่อยู่ใน main section นะครับตลาดซื้อขายเนี่ยก็โพสต์โพสต์สินค้าของตัวเองได้นะครับโพสต์เพลงของตัวเองได้ นะโพสต์รูปภาพของตัวเองได้นะครับก็จะมามามาปรากฏที่นี่โพสต์โพลของตัวเองได้แล้วก็สุดท้ายคือโพสต์วิดีโอของตัวเองได้นะครับ นะก็จะเห็นว่า หลักๆแล้วเพจเนี่ยก็จะทำหน้าที่นะครับในการ สื่อสารกับผู้ใช้งาน อาจจะมีฟังก์ชันเยอะกว่าบุคคลนะครับเพราะมันอาจจะเป็นแบรนด์มันอาจจะเป็น สินค้าแบรนด์นะฮะแล้วก็อาจจะเป็น แบรนด์แบรนด์วงดนตรีนะครับนะศิลปินนะครับสตูดิโอ นะ สถาบันสอนดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยครับเพจเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำงานในลักษณะนั้นได้เพราะว่าการเป็นบุคคลนะฮะมันจะต้องมา add friend กันใช่ไหมครับแต่ว่าการเป็นเพจเนี่ยมีคนกดไลค์ก็คือได้ follower เลยนะฮะความความการใช้งานก็จะแตกต่างกันนะครับฉะนั้นถ้าท่าน เป็นสถาบันเป็นนักดนตรีนะฮะเป็นวงดนตรีหรือว่าเป็นอะไรที่เป็น Public สาธารณะนะครับ figure เนี่ยก็ให้ สร้างเป็นเพจดีกว่านะครับทีนี้ เราจะสร้างเพจยังไง นะครับหนึ่งคนเนี่ยโปรไฟล์หนึ่งคนสามารถสร้างเพจได้ไม่จำกัดนะครับเพียงแต่ว่าอย่าสแปมหรืออย่ามีการเรียกว่าเป็นการ ปลอมแปลงหรือแอบอ้างอะไรต่างๆก็พอนะครับถ้าหากพบว่ามีการปลอมแปลงแอบอ้างอะไรต่างๆเนี่ยทางก็สามารถเอ่อ report เข้ามาได้นะครับผู้ใช้งานก็ report เข้ามาได้เวลาเพิ่มเพจใหม่นะครับก็จะแยกกลุ่มผมก็จะจะแยกกลุ่ม category ให้ค่อนข้าง ละเอียดนะครับสำหรับวงการดนตรีอะไรต่างๆนะสมมุติว่าคุณเป็น วงดนตรีนะครับก็สร้างเพจวงดนตรีอะไรเข้าไป นะ Music Lover อ่ะสมมติเป็นเป็นวงดนตรีนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ระบบก็จะให้ใส่ข้อมูลพื้นฐานนะฮะ นะชื่อวงชื่อชื่อเพจว่าอะไร นะครับใส่ข้อมูล วงดนตรีอ่า ข้อมูลวงดนตรีอะไรอย่างนี้เข้าไปใส่รูปภาพนะฮะ อ่า รูปภาพที่เกี่ยวกับวงดนตรีนะ ใส่เข้าไป อัปเดตรูปภาพก่อนทีหนึ่ง แล้วก็การอนุญาตนะครับให้ใครสามารถแชร์แชร์ข้อมูลบนบนเพจเราได้บ้างนะครับเชิญเพื่อนนะครับสมมุติว่าเรามีเพื่อนอยู่แล้วนะครับหลายคนเราก็อยากจะชวนเพื่อนเราเนี่ย มากดไลค์ นะครับหรือเชิญทางอีเมลเชิญเพิ่มข้อความเชิญชวนเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีอีเมลแล้วก็มีการแจ้งเตือนไปที่เพื่อนเรานะครับ ยู อาร์ แอล นะลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ไม่ใส่นะมันก็จะขึ้นเป็น page number อะไรต่างๆนี่เราบอกว่า อ่าสมมติเพจชื่อ Music Lover สมมุติว่าเพจชื่อ Music Lover อ่าแบบนี้ ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล อ่าโอเคใช้ได้นะฮะ แอดมินมีใครบ้างสมมติว่าอยากมีแอดมินหลายคนนอกจากเรานะครับเราเป็น founder อยู่แล้วแต่เราอยากให้เพิ่มมาเป็นแอดมินด้วยเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ widget เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นกล่องที่อยู่ข้างๆนะครับตรงซ้ายบนนะฮะเราสามารถใส่ widget เพิ่มเข้าไปได้ นะ เมนูก็ จะใช้อะไรบ้างสมมติเรา ขี้เกียจนะใช้โมดูลไหนนะครับเราก็อาจจะไม่ก็คือปิดโมดูลนั้นไปได้นะครับปัจจุบันปกติก็จะมีให้หมดนะครับ ที่ตั้งอันนี้จะใส่ก็ได้นะครับมันจะขึ้นเป็นแผนที่ อะไรอย่างนี้ให้นี่พอเราอัปเดตข้อมูลและเสร็จสับปุ๊บก็กดตรงนี้นะฮะกด view ดู view page ของเราดู ก็จะเห็นว่าเออเรายังไม่มีไทม์ไลน์อะไรเลยเนาะเออเราก็ พิมพ์เพิ่มเติมเข้าไปได้ นี่คือเพจของเรา นะ เราจะสามารถอัพรูปนะฮะ เข้าไปได้ แบบนี้ อัพไฟล์ อัพอวตารของของเพจ นะครับ หรือแบบ ภาพภาพปกนะฮะภาพปกภาพปก แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นในฟีดไทม์ไลน์เหมือนกันนะ แล้วก็ นอกจากนั้นเรายังสามารถเข้าไปที่ส่วนของบริหารจัดการนะครับ เพื่อที่จะกลับไปแก้ไขไอ้ข้อมูลเพจเมื่อกี้สมมุติว่าเอ๊ะมัน มันต้องมีปรับอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ เออ ก็เปลี่ยนภาพปกอะไรต่างๆเปลี่ยนการอนุญาตเชิญชวนคนเพิ่มอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ นะครับ widget อ่ะนี่เดี๋ยวผมลองสร้าง widget ขึ้นมาใหม่ให้หัวข้อ เอ่อ ข่าวประกาศ อยาก ทราบ ข้อมูล เพิ่มเติม ทิ้งคอมเมนต์ ไว้ได้เลยครับสมมตินะผมสร้าง widget ขึ้นมาอันหนึ่ง ตึงเข้าไป widget ก็จะมีอยู่อันหนึ่ง นะ แล้วก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับ อันอื่นเหมือนเดิมพอเรากดเข้าไปดูปุ๊บ จะเห็นว่า widget มันจะมีโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับจริงๆ widget มันสามารถใส่รูปใส่อะไรได้ด้วยหรือเป็นลิงก์อะไรต่างๆพวกนี้ ก็อาจจะใช้เป็นข้อมูล เสริมข้อมูลเบื้องต้นนะลองลองใช้ดูนะครับมันอาจจะมีเมนูหรือลิงก์ โยนไปที่นั่นที่นี่ได้ ติดตาม Facebook YouTube Instagram ไอ จี อะไรได้เงี้ยนะฮะหรือ Twitter อะไรเงี้ยก็ใส่เป็นลิงก์เข้าไปน่าจะทำแบบนั้นได้ นะครับ นี่ก็เป็นความสามารถของของของเพจนะฮะ ก็ใช้ได้ทุกอย่างครับเพียงแต่ว่าความ ความสามารถหรือ หน้าที่ของเพจก็จะทำหน้าที่คนละแบบกับโปรไฟล์หรือคนละแบบกับกลุ่มนะครับลองใช้งานดูนะครับถ้าติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม